ตายลูกเดียวครับก็เลยจัดทำการว่าทุกคนฟังนะลูกเวลาเราหนีไฟเราต้องก้มไงก้มต่ำ ก้มเร็วก้มก้มนี้ ก้มก้มก้มไปลูกก้มก้มต่ำไฟไหม้ไฟไหม้ก้มต่ำก้มลงนี้ พอก้มเสร็จแล้วเราก็เป้าหมายของเรานะครับก็คือหน้าประตูนะลูกนะเดินก้มต่ำที่หน้าประตูนี้เห็นไหมเห็นไหม เออก้มก้มก้มต่ำก้มไงก้มก้มก้มไงก้ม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  พอเราก้มเสร็จแถวเราเรียงแถวพันตามมาเร็ว ไฟไหม้แล้วทางตามเลยทางเร็วทางเร็ว ตรงนี้ทางเร็วทางเร็วทางตามเร็วทางเร็วทางเร็วทาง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 นี้ทาง ทางเร็วทางเร็ว เร็วเร็ว เร็วไฟไหม้หมดโอ้ไฟไหม้ โอ้ เดี๋ยวครับนะไฟไหม้ดูที่หลังที่สอง มาลูกเร็วไฟไหม้เร็วหนีเร็วหนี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 ก้มลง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  เดี๋ยวนี้เราได้หนีไฟเร็ว เร็วเร็วเร็วทางลงทางทางทางเร็วควันไฟมากเลยควันไฟเยอะเลยควันไฟเลยปุ๊บเราต้องทางต่ำเพื่อเราจะได้มีอากาศหายใจครับน้ำเฉยตีเอ้ยดูเลยทำเลย เด็กหญิงเฉิน คุณครูเช็คนะครับคุณครูเช็ค เข้าแถวให้เป็นเรียบร้อยนะครับเข้าแถวให้เรียบร้อยอ่าควบคุมนักเรียนได้ให้มีการ ตื่นตกใจครับเข้ามาครบหรือไม่ใครหายครับผมผมไม่ใช่ครับ
ครูยุ้ยมาแปดคนแปด เช็คแล้วเด็ก ปฐมวัยสองสามสามมาทั้งหมดหกคนมาจุดรวมพลครบค่ะ หกคนครบค่ะ
เป็นการสมจริงที่กว่าละครนะครับเด็กก็ร้องไห้ครับก็ถือว่า ปีถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์จริงเราก็จะทำอย่างนี้นะครับ ใช้ หน้า
หันหน้าไปหันหน้าไปถ่ายรูปกัน
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้ารายงานจุดของเรานะครับผู้บัญชาการเหตุนะครับผมครับขออนุญาตครับ
นี้ วันนี้เด็กๆได้หนีภัยนะคะเมื่อกี้ เลยนะคะได้วิ่งตามคุณครูนะคะเด็กๆไม่ได้วิ่งก่อนนะคุณครูวิ่งก่อน ก็ขอบคุณ
อ่านะครับผมในนามของตัวแทนของหัวหน้าปอนครับก็คือตัวแทนทุกคนทุกคนครับทุกคนครับหันหน้ามาทางพี่หันหน้ามาทางพี่ทางกล้องพี่ หันหลังให้กล้องค่ะหันหน้ามาทางนู้นตัวเล็กหันหน้ามาทางนู้นเลย